นี่8โมง20 นาทีในวันที่ 3 ตุลาคม 2568 นะครับ เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ตึก SYK นะครับข้างปั๊มเชลแยกขามีโออำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้นะครับผมไม่รู้ว่าอาคารอีกหนึ่งจะโดนหรือเปล่านะครับ ก็ภาวนาอย่าให้นะครับอีกอาคารหนึงเนี่ยโดนด้วยเลยนะครับ แต่ว่าตึกด้านหลังเนี่ยนะครับถล่มลงไปแล้วนะครับ อาคารนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะอยู่ไหมนะครับแสงเพลิงด้านไหนนะครับ ไม่รู้ระดับไหนเลยนะครับแดงแจ๋เลยครับทุกคนนะครับ ขอให้ควบคุมเพลิงได้ไวๆเป็นกำลังใจให้เจ้าที่ทุกท่านทุกนายครับทุกคนโหดูดิ โอ้ควันนะครับเต็มเลยนะครับดำปีเลยนะครับด้านในผมก็ไม่รู้ว่า เขาขายอะไรเกี่ยวกับมันไฮดรอลิกอะไรนี่หรือเปล่านะครับ อีกอาคารหนึ่งภาวนาขออย่าให้เป็นเลยเลยนะครับ อีกอาคารหนึ่งภาวนาขออย่าให้เป็นเลยเลยนะครับ ตอนนี้ที่ผมอยู่ข้างตึกไอ้ข้างตู้เนี่ยร้อนมากเลยครับ ร้อนมากเลยครับ
ทางไหนปั๊มไม่มีรถดับเพลิงมาจอดแล้วนะ
ร้อนร้อนจริงครับทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้เจ้าที่ด้วยนะครับวันนี้ฮะอยู่ระหว่าง
001 23 ต่างระดับมาบคา
ตัวชุด โอ้ขอให้ดับเพลิงได้ขอให้ดับไวๆนะครับ โอ้ข้างไหนคน เรามีบ้านไกลเคียงโอ้ยไฟลุกเลย
00123 ต่างระดับมาบคา
ไฟลุกเลยครับ
ช่วงย่อ0821
ช่วยกันแชร์ไปครับทุกคนแชร์หน่อย
อยู่บนต่างระดับมาบคาเนี่ยมองเห็นชัดมาก
แชร์หน่อยคนแชร์หน่อยนะครับคนละแชร์สองแชร์แชร์อีกหน่อยแชร์หน่อยทุกคนนะครับเพื่อมีใครมาสนับสนุนเรานะครับผมไม่รู้เขาขอหรือเปล่านะ เอามาอยู่ครับทุกคนเอามาอยู่ ขอ ฝนน่าจะตกนะ เอาช่วยแชร์ไปครับ ขอบคุณงานป้องกันเทศบาลนครระยองขอบคุณอาสากู้ภัยสว่างความกุศลจังหวัดระยองครับ
01ก2น่าจะไวกว่านะแต่มาเส้นนอกอาจจะ